ที่คุณร้องเมื่อวานไหม
ร้องไม่เป็น
ที่คุณร้องเมื่อวานไหม
ลืมแล้วมันคนละเพลง
อ้าว ผมว่าอยู่เพียงยังแปลกๆว่ะ ร้องมั่วที
อย่าบอกนะว่าคุณคิดว่ามันมีจริงๆมันมันมีเพลงนี้อยู่แต่มันไม่มีเนื้อตัวนั้น
ใช่ เอ้า โอ้ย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 
นั่งลงนั่งลงนั่งลง เพลงนี้มันเป็นเพลงช้า
คุณรู้ผมจะทำอะไรเนี่ยฮะฮะ
กำปั่นแกนแกนดึกเขาดังแฟนมึงจากบาทนอ
ไอ้เจ้า ดังแฟนน่ะดังแฟนน่ะ
สันแข่งนอเนาะเตะเขาการข้อจะเทือนนะเพลงใครวะ เพลงอะไรก็ไม่รู้
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเมื่อกี้ผมจะต่อยใคร
กำปั่นกัน
ไอ้เดี๋ยวเมื่อกี้ผมจะต่อยใคร
จะต่อยผม
แล้วคุณร้องว่าไง
เอา
ร้องใหม่สิ
ไปแปลงเนื้อเพลงมาใหม่เต้ตะคุณต่อ
ร้อง ร้องใหม่ ร้องใหม่สิ
เดี๋ยวผมไปบอกให้น้องชายแปลงเนื้อเพลงใหม่ก่อน
อย่าหลุดอย่าหลุดอย่าลน
หลุดอะไร มันเป็นเนื้อเพลงที่ผมร้องไง
แล้วอ่ะแล้วผมจะต่อยใคร
แต่ผม
อ่ะแล้วคุณร้องขึ้นมาสิ
กำปั่นแกนแกนดึกเขาดังแฟนมึงจากบาทนอ สันแข่งนอนอเตะเขาดังข้อจักเถื่อแน่นะ
กระโดดกัดหูยุ้มหัวตบแล้วเอาตีนยุ้มนา จับแก่พามัดแขนมัดขา ไปจะคุยหมดแดง ไม่น่าร้องเพลงแบบเนี้ย
แต่งในดังไหนเพลงเนี่ยมันแต่งในดังไหน
จริง ไม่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 ค่อยไม่ค่อยน่าจะไม่
ฮะ อืม
จริงๆไม่ไม่ควรจะมาร้องนะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้คิดว่า
บอกบอกไปสิบอกไปสิ
น้องๆแต่งเพลงดีๆนะข้างหน้านะแต่งดีๆกว่านี้อะไรมาเกงในคงเกงในคู่เลย
เออแล้วแต่งไปแล้วก็ไปร้องกับใครเนี่ย
ร้องกับผมนี่แหละ